เมื่อวานพื้นที่ภาคตะวันออกผู้ชมฝนตกหนักนะฮะหลายจุดนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับที่ตราดฮะคุณผู้ชมปริมาณฝนตกหนักมากนะครับชั่วโมงเดียวเนี่ยร้อยกว่ามิลนะครับโอ้โหนี่ในพื้นที่จังหวัดตราดนะฮะเมื่อวานที่จันทบุรีก็มีบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้หนักมากนะครับในตัวเมืองตราดเนี่ยบางจุดนะครับน้ำระบายได้ช้านะครับแล้วก็ทำให้น้ำนั้นเอ่อขึ้นมานะครับจนเมื่อวานทางปภ.เองก็เร่งประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเพื่อแจ้งเตือนไปยังประชาชนที่อาศัยอยู่พื้นที่ลาดเชิงเขานะฮะให้ระมัดระวังอันตรายคือถ้าฝนตกหนักๆในลักษณะนี้นะครับปริมาณน้ำฝนที่มันหลากลงมาเนี่ยบางจุดในพื้นที่ภาคตะวันออกอย่างที่ลาดเชิงเขาเนี่ยมันจะทำให้ดินสไลด์ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังกันต่อนะครับช่วงนี้นะฮะแม้ว่าข้อมูลฝนจะลดลงบ้าง แต่ว่าปริมาณที่ตกก็อาจจะ ยังใกล้เคียงกับช่วงที่ผ่านมานะครับช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงหน้าฝนนะฮะแม้ว่าจะยังไม่เต็มที่นะครับแต่เดี๋ยวต้องติดตามต่อส่วนที่ภาคกลางฮะคุณผู้ชมมีข้อมูลจากกรมชลประทานแจ้งเตือนมานะครับล่าสุดฮะคุณทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานนะครับทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะฮะฉบับที่หนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า ตอนนี้มีฝนตกฝนตกหนักตอนเหนือเขื่อนจำนวนมาก ทั้งจากภาคเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนล่างนะครับไหลลงมาน้ำจะไหลลงมาที่นครสวรรค์และไหลลงมาที่หน้าเขื่อนเจ้าพระยานะครับรวมถึงน้ำอีกส่วนหนึ่งนะครับมาจากโซนแม่วงมาจากอุทัยธานีนะฮะแล้วก็จะไหลมารวมกันที่หน้าเขื่อนเจ้าพระยาจำเป็นที่จะต้องมีการระบายน้ำเพิ่มนะครับแปดร้อยห้าสิบถึง หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้น้ำนั้นเพิ่มขึ้นตอนท้ายเขื่อนอีกประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรนะครับพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำแถวคลองผงเพงอ่างทองคลองบางบานอยุธยาหัวเวียงเสนาลาดชิดท่าดินแดงผักไห่อยุธยานะครับจะมีน้ำเอ่อขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ระมัดระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำนะครับน้ำปริมาณนี้นะครับจะไหลไปชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีเข้ากรุงเทพมหานครนะครับกรมชลประทานก็แจ้ง สิบเอ็ด จังหวัดลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเตรียมรับน้ำที่จะมีการระบายเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็เตรียมตัวนะครับรับน้ำส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เป็นภาพปัจจุบันนะครับน้ำหน้าเขื่อนยังอยู่เยอะนะครับ สิบหก บานระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยายังไม่ได้เปิดเต็มที่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพูดคุยเพิ่มเติมกับผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง ครับคุณกฤษฎาศรีเพิ่มพันธ์ตอนนี้ไลน์คอเข้ามาสวัสดีครับผอ.ครับครับผอ.ครับหลายคนสงสัยว่าตอนนี้ปริมาณน้ำหน้าเขื่อนนะครับที่อยู่ณปัจจุบันสูงกว่าท้ายเขื่อนมากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับ เอ่อก่อนอื่นนะผมขออนุญาตนำเรียนตรงนี้ก่อนว่าในช่วงนี้มันเดือนกรกฎาคมมันก็อยู่ในช่วง กลางฤดูฝน
ครับ
นะครับนะฮะโดยธรรมชาติแล้วนะครับก็จะมีร่องมรสุมพัดผ่านนะฮะนะฮะโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางนะฮะประกอบกับมันมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันนะฮะในช่วงเดือนกรกฎาคมในหน้าฝนนี้นะฮะ
ครับ
จนทำให้ในวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ย ที่มีฝนตกครอบคลุมในหลายจังหวัดโดยเฉพาะภาคเหนือนะฮะในลุ่มเจ้าพระยานะครับ ลุ่มแม่น้ำน่านแม่น้ำป่าสักแม่น้ำแควน้อยนะฮะจึงมีผลทำให้เกิดน้ำท่าด้านบนไหลลงมาที่นครสวรรค์นะครับแล้วก็ไหลลงมาถึงที่เขื่อนเจ้าพระยาสถานการณ์น้ำในวันนี้เดี๋ยวผมผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ก่อนนะว่าว่าสถานการณ์น้ำที่ภาคเหนือเนี่ยที่ลงมาถึงนครสวรรค์เนี่ยวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่ฝนตกใน สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยจะสูงสุดในวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ในส่วนนี้ก็จะไหลลงมาสู่เขื่อนเจ้าพระยานะฮะซึ่งทางกรมชลประทานก็ได้ได้ออกหนังสือประกาศเตือนว่าว่า เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย จะระบายอยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบถึง หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในในขณะนี้นะครับนะฮะในน้ำท่าที่จะไหลจากจากภาคเหนือลงมานะฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็ ระดับน้ำเหนือเหนือเขื่อนนะแล้วก็เก็บไว้อยู่ที่ระดับที่ สิบหก สิบหก ห้าศูนย์นะครับนะฮะก็สูงสุดในขณะนี้นะครับผลตรงนี้ก็ทำให้ด้านท้ายเขื่อนนะครับ
ครับ อืม
จะมีน้ำที่จะล้นตลิ่งนะครับในพื้นที่ที่ลุ่มต่ำสุดๆเลยนะก็คือที่โผงเพง
อืม ครับ
นะฮะอ่างทองแล้วก็ที่บางบานนะฮะแล้วก็ที่ อำเภอตำบลหัวเวียงอำเภอเสนา
ครับ
นะครับ
ครับ
นะฮะรวมทั้งตำบลท่าดินแดนผักไห่
ครับ
นะตรงนี้จะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะครับที่จะล้นตลิ่งก็คงจะ
ครับ
ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับนะฮะแต่ส่วนอื่นที่เหนือมาเนี่ยก็ยังอยู่ในตลิ่งนะครับยังเรายังอยู่ในส่วนที่เราควบคุมได้ครับ
ครับ อืม ครับครับ
ครับ
ผอ.
ครับ
ฮะทั้งสามจุดนี่แน่นอนเลยใช่ไหมฮะว่าน้ำที่ระบายออกมาในลักษณะ แปดร้อยห้าสิบ ถึงประมาณพันลูกบาศก์เมตรในห้วงเวลานี้น่าจะจะจะทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งท่วมประมาณสักแปดสิบเซน
ครับ ได้ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าตัวเลขชัดเจนก็คือมันต้องผ่านจากนครสวรรค์ขนาดนี้ก็คือประมาณพันลูกบาศก์เมตรแล้วนะฮะแล้วก็มีแม่น้ำสแกกังมาสมทบนะฮะอีกประมาณเก้าร้อยนะครับ
ครับ อืม ครับ
จึงทำให้น้ำที่มาเนี่ยถึงเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยประมาณพันพันเจ็ดสิบแล้ว
ครับ
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่ควบคุมน้ำที่ที่จะระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยโดยเราระบายออกซ้ายออกขวานะครับ
ครับ อืมครับ
นะฮะเราก็จะควบคุมที่เขื่อนที่ท้ายเขื่อนเนี่ยประมาณพันหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ครับ
นะฮะในส่วนในส่วนที่จะเกิดใน อ่าอ่าพื้นที่ดังกล่าวนะฮะในบางบานในใน ที่เสนาปากไห่เนี่ยตรงนั้นเนี่ยถ้าเราระบายท้ายเขื่อนในประมาณสักเจ็ดร้อยแปดร้อยก็จะมีผลกระทบแล้ว
ครับ
นะครับนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเราเราต้องระบายถึงประมาณพันหนึ่งในขณะนี้นะครับจะควบคุมอยู่อยู่ประมาณไม่เกินพัน
ครับ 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 ครับ
นะครับในวันนี้ระบายอยู่เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับนะครับส่วนในของที่นครสวรรค์เนี่ยนครสวรรค์เนี่ยที่เราคิดว่าจะพีคในวันที่ยี่สิบแปดประมาณพันหนึ่งร้อย
อืม ครับ ครับ
นะฮะนะฮะเพราะฉะนั้น กว่าจะระบายถึงเขื่อนเจ้าพระยาแล้วก็เขื่อนเจ้าพระยาระบายลงท้ายนะฮะ
ครับ
ก็คงอีกประมาณสักสี่วัน
อืมมี
นะครับ
มีเวลาอีกสี่วันนะฮะ
นะฮะประมาณสักสี่วัน
ผอ.ฮะถ้าระยะเวลาระบายสัก
ครับ ครับ
แปดร้อย หรือ แปดร้อยห้าสิบ นี่น่าจะถึงวันไหนฮะ พรุ่งนี้หรือมะรืนฮะ เป็นไปได้ไหมฮะ
เอ่อก็ก็คงจะเอ่อระบายเพิ่มขึ้น
ครับอืม
นะฮะแต่ว่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆเพิ่มปริมาณไปนะครับเราจะไม่เราจะไม่ระบายไปทีละมากครับนะฮะเราระบายเป็นขั้นบันไดกันไปนะฮะค่อยๆขึ้นนะครับนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ครับ
เราประเมินเรื่องของปริมาณฝนหลังจากนี้ฮะ ผอ. อีกสักสัปดาห์หน้าสัปดาห์ต่อไปน่าจะมีมากขึ้นไหมฮะ
ครับ เอ่อจากการที่ดูที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ได้พยากรณ์ไว้นะ
ครับ
ในช่วงเจ็ดวันเนี่ยนะฮะก็จากร่องร่องที่ผ่านวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ที่ผ่านไปแล้วนะครับช่วงช่วงนี้ก็จะฝนจะลดลงนะฮะ
ครับ อืม
ก็จะมีอีกทีหนึ่งประมาณยี่สิบเก้า สามสิบ
ครับ
นะฮะยี่สิบเก้า สามสิบกรกฎาคมเนี่ยนะฮะที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ถึงวันนั้นเราก็น่าจะระบายน้ำในส่วนนี้ได้ลงลงไปหมดนะครับนะครับนะฮะถ้าในช่วงเดือนสิงหากันยานี่คือช่วงช่วงช่วงที่มีพายุเข้าแหละ
ครับ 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 อืมอืม
นะฮะเพราะว่าปีนี้ก็คาดว่าหนึ่งหรือสองลูกนะครับที่จะเกิดที่จะเกิดอุทกภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้ ครับ
ในช่วงสิงหาเนี่ยมันจะมาภาคเหนือก่อน
อืมครับ
นะครับ ในการในการเตรียมพร้อมของกรมชลประทานเรานะฮะหนึ่งในการบริหารจัดการน้ำนะฮะ เราก็ก็จะเก็บน้ำในเขื่อนให้มากที่สุดในการบริหารจัดการน้ำท่าเนี่ยเราจะใช้น้ำท้ายเขื่อนนะฮะที่เป็นน้ำท่าลงมาเนี่ยมาบริหารจัดการนั้นเราจะไม่ระบายจากเขื่อนออกมานะครับตรงนี้ส่วนหนึ่งนะฮะ
อืม ครับ ครับ อืม
อีกอีกส่วนหนึ่งก็มีการเฝ้าระวังนะฮะแล้วก็ติดตามจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับแล้วก็มีการจัดจัดการจราจรน้ำการระบายน้ำนะฮะซึ่งซึ่งในขณะนี้ก็ดำเนินการอยู่นะฮะแล้วก็พยายามแจ้งเตือนทุกระยะนะครับนะฮะเราต้องแจ้งแจ้งเตือนทุกระยะว่าจะ
ครับ
มีปริมาณน้ำที่ไหลมาเนี่ยจะขึ้นประมาณไหนวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับนะครับครับครับผม
ครับ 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 ผอ.อยากจะฝากอะไรถึงคนลุ่มภาคกลางไหมครับ เพราะดูเหมือนว่าหน้าฝนทีแล้วพอมาน้ำท่วมทีชลประทานนักจะเป็นจำเลยเรื่อยเลยฮะ
ครับ ครับ
ฝากอยากจะบอกอะไรกับชาวบ้านไหมครับ
สองปีก่อนนู้นมันเกิดน้ำแล้งนะ
ครับ
นะครับนะฮะแต่ถามว่าในหน้าฝนในปีนี้ก็มีฝนตกดีนะฮะมันก็มีมันก็ถามว่าเอ่อก็ก็มีผลดีนะฮะต่อต่อพื้นที่เกษตรก็พอใจในในในปริมาณฝนที่ตกในปีนี้นะครับนะฮะเพราะบางปีนี่แล้ง
ครับ ครับครับ อืม
สิงหายังไม่มาเลยนะครับนะแต่ส่วนที่เราตกขนาดนี้เราก็สามารถจะอยู่ในในการควบคุมของเราได้ยังอยู่ในในตลิ่งได้นะครับนะฮะจะจะจะที่จะต้องเฝ้าระวังทีคือมีพายุ
ใช่ อืม ครับ ครับ
นะครับนะตรงนั้นพายุเนี่ยตรงตรงตรงนี้แหละที่ที่ที่เราจะต้องระมัดระวัง
อืม ครับ
เพราะว่าพายุที่เกิดเนี่ยอ่าเป็นปริมาณฝนที่เกิดเกิดเกิดมากในช่วงเวลาสั้นๆ
อืม
นะครับนะฮะตรงนั้นเดี๋ยวก็เราก็มีทั้งเครื่องจักรเครื่องมือมีการติดตามมีการอะไรนะครับ
ครับ